หลังสงกรานต์อ้ายก็ลืมสัญญา หลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวนกาล่อนจริงพ่อหนูสิงตาสวนเฮ็ดนางเจ็บปวดหมุนเอเลคือหำหากมาพังก็เมื่อหลังสงกรานต์ล้มคุกคานย้อนผู้ชายใจดำเห็นเขารวยเลยไปจอยต้องจำย้อนน้องมันต่ำอายเลยเหมือนเฮินจอดเราเมาบักตาต้นเดิมจะไหม อยู่หน้าแม่ใบกินข้าวป่าข้างคอนเขาต่อยแมงแข็งแย่หมดแดงเขาดอนพี่เบาเป็นตอนถ้าเป็นโตบ่ลืมนางเล่นบักมา หลังโปกน้ำกันยามกลางวันเลยหดน้ำเอวบางเล่นมอนสอนผ้ากับพี่ยางอายุดังหาผู้ไปสางและช่วยน้องตักน้ำ ย่าผู้สีกองเพ่นตาลย่าผู้สีกองเพ่นตาลคนงามยืนเบาอยู่ห่มข้าลมของอายบอกคอยใจร้อยยืนเซออยู่นานใจร้อยยืนเซออยู่นานหลังสงกรานต์หักพักเอเล่เอเล่กะเอเล่เอเล่มาสั่งเดเบื่อผู้ชายรักเป็นได้ความหักคนจนแค่เราจนหนังเย็นแสนนิ่มเป็นเยอะยุ่งเป็นเอาหักพังย้อนเจ้าหลายสู่นายแดง หลังสงกรานต์พี่ไปอ่านกินข้าวหลังวันเนาน้องช้ำใจน่าดูพี่จีบเขาอยู่ใต้ต้นกำปูน้ำตาไหลปูหักมาพังหลังสงกรานต์
ห่วย แม่นมันไปทางใดน้อหลานหน่อยนี่ก็ได้ ไปแก่ได้ก็บ่เห็น มิดมีซีซ่อนบ่มันหูที่ว่าแม่ใหญ่มันห่วงนี่เหรอ
ก็จังมาคอยไปหาคุมพุ่นคุมพี่ก็บ่เห็นเด้อแม่
เห็นบ่ทันทางพุ่นน่ะ
บ่เห็นแม่เซียว
อ้าวอีเบลมันไปสายจากสีบ่เห็นเจ้าเห็นอยู่บ่แม่เซียว
ไปหาคุ้มได้ ก็บ่เห็นขอยโจเมื่อยยังวะ
ก็จังว่า
พุ่นก็บ่มี
ย่างอ้อมหน้าอ้อมหลังหาก็บ่เห็น
ไปคุ้มใต้ก็ว่าบ่เห็นมี มาคุมวัดก็ว่าบ่เห็นมา
บ่เห็นเลย
เงือดอยู่เดี๋ยวนี้ว่ามันไปใส่อีอย่างเดี๋ยวนี้อีตับอีเปอร์
เอ อใจขาดตายได้แม่จมอย่างนี้ก็ได้
สู้เห็นอยู่บ่หลานนั่นน่ะ
บ่เห็นข่อยบ่เห็นน้ำหาจนว่าโลกพี่ข่อยก็น้ำหาบ่เห็น
คักเนาะมึงเนาะเลาะแท้แท้แท้น้ำบ้านน้ำย่างจะเป็นบ่สนใจหยัง
บ่ได้ละบ่ได้ละบ่ได้ละ
ไปยัง
กูเปลี่ยนสูตรประธานปวกไรสากโคตร
ในเลียงในเลียง
หามึงเอ้ยเนาะ
สู้นี่บ่สนใจหยังเลยเนาะบ่เบิ่งขอบเบิ่งขั้วเลยเนาะ
บ่เบิ่งจังไดแม่ก็ไปทั่วให้
หลานเสียหาหลานบ่เห็นสู้หูบ่จะดี
โอ้ยเจ้าบ่ฮู้จักหยัง
หา อีหยังก็จะอยากกินหางเสีย
หาหลานบ่
โอ้ย
เอาว่าไม่อยากกินหาง
หลานเสีย
โอหลานเสีย
เออ
โอ้ยว่าไม่อยากกินหางเสียแต่ว่าตอนนี้ว่าอยากกินหางเสีย
คือจังสี่ตัวแม่
ว่าจะลูก
พูดแม่
สู้หูบ่กูตื่นได้เดี๋ยวนี้ว่ากูหาบ่เห็นได้เดี๋ยวนี้
อาจิโอ จะเตือนละตี
ปาดทอดเมื่อไหร่ดิ
มือบ้าน
ให้กูถามสู้ในบาทนี้
มา
ถามโลด
อีท้องศูนย์หูบ่ว่าหลานเสีย
เฮ้ยก็สิหูที่หูแดดยังนอนบ่ได้ตื่นอยู่
ว่าไป
เอาเป็นหยังจะสินอนบ่ท่านตื่น
เฮ้ยเราเพี้ยเสร็จแล้วเมื่อคืนนี้เราจัดหนักจัดเต็มเนาะ
เอา
เออว่าไปละ
หมายความว่าจังได
โอ้ยเราเอาพี่ไอ้ ฟันเฟี้ยกันเกี้ยวกันลากกันไปทั้งโพดไปเอากันทั้งตูบตะปูปุ่นน่ะ
อดสบายเนี่ย
อ้าวอีหามันคือบ่บอกเขา
บอกจังไหนคอยกระจอบเบิ้งเนาะ
โอ้ย มึงเห็นกูพร้อมตีแล้วนี่
เอามึงก็ไปดิ
ไปยังไงกูคนที่สามน่ะสวิ่งกิ่งนะ
ว้ายมึงแซนวีดตัวนี้
เออกูแซนวีประธรรมดาเลยล่ะ
เฮ็ดจังไดอีก
กูท้ายลงทวิตเตอร์เลยแต่งหน้าตลกลงโอ้ยคนกดไลค์ว่าสันแต่งหน้าตลกลงทวิตเตอร์
จะเป็นซูบ่ได้ประโยชน์เนาะ
มึงนี่ตีเป็นแอดมินหนองใสด้านมืด
โอ้ย พ่อใหญ่หลอด
ก็ไปทั่วทีบทั่วแดนหลายเอาจังสี่เด้ออีตับอีเปอร์
พ่อใหญ่หลอดเป็นแอดมิน
เอาจังได
ขันอีท้องศูนย์มาเนี่ยสูเข่าทางกูเด้อ
แม่นแม่นจะเป็นแม่ข่อยขอทางเจ้าละ
เป็น
กูสิ
แม่
ตาเหม็นแต่เข้าทางเขา
จัดการมันเบิ่งก่อนนะมันเป็นอย่างแนวนั้น
โอ้ย มันมาจมอีหยังแต่เศร้าแต่เสียวเนาะ
โอ
น่ะเรามาแล้ว
คือ้เซ่แต่เศร้าแท้เนาะ
ตายแล้วคือจอก
ยางกระเซ่เนาะอีโตดี
ตื่นขึ้นมานี่มิแต่จมกับยาเนาะเจ้าเนาะ
ปาดเจ้าใส่ชุดนี้เจ้าคือแท้
คือไผ
ตู้เย็นฮาตาลี
โอ้ย
ตัวอันน้อยๆเตี้ยๆหน่อยไหม
หัวว่าไปยังจะครึ่งขาอ้อบ้านนี่
เป็นหยัง
เหยียบห้อยยางอีบอย มันยางคือมาเออ
คักเนาะ
เป็นหยังแม่
คักเนาะมึงอีโตดี
เอาอีเจ็ดเจ็ดนะบ่
เป็นหยังบัด
สมือนี่นี่ขี่ตะเวนบ่แย่งก้นนี่บ่ตื่นเลยนะคะ
มาแย่นะมันเสียบดาก
บ่ตื่นแล้วคนหิงเมียอยู่นี่
อุ้ยเมียหลายมึงไปเฮ็ดหยังกับพี่อาอยู่เทิงพ้นอีตาไปอีเปิดเว้าสุกูฟังมัน
สีปากเจ้าได้แม่ ข่อยเว่าอยู่ใสเดินเนี่ยป๊าดหาเรื่องให้พวกข่อยตีกัน
อีตุบตับ
มึงไง
เหอ
อีเปอร์
เออ
มึงได้เบ้าคือเบ้า
ว่าใครว่าจักเทียนะ
บอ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  อีแม่เล่าฝันอีแม่เล่าฝัน
เฮ้า ฝันฝันเองแก้เอง
เออ มันไม่แห้งกับเจม
หาแต่เรื่องมาให้ลูกให้เต้า ปัดโทษ
กูหาเรื่องมึงอยู่ใส่อีท้องศูนย์กูถามมึงว่ามึงเห็นหลานบ่สันได้ยะนี่
เอา
หยุดเด้อแม่
เออ
บ่อยากฟังเสียงเบาให้เศร้าสัวอย่าโอ้อวดขั้นมักบวชมักเบาไปนอนเฝ้าอยู่วัดซับไป
ตายมักพระละแม่กูบาดนี่นอนเฝ้าอยู่วัดมักพระเนี่ยเลยแม่กู
เอ้ย มันบ่ได้หมายความว่าจังสัน
เขี้ยวแม่เขี้ยวตะหน่อย
มึงบ่ต้องมาบอกกูดอกเรื่องไปวัดไปบ้านถึงเวลากูสิไปของกูเอง
มักพระ
เออ
เรื่องอีเบลหันขอสิเว้าให้ฟัง
ยักษ์ตาย
มาเบิง
ลูกกะอิดอ่อนลาหาจนว่าเมิดดอน
เออ
โอ้ย
หัวแต่หลบมานอนระวางตอนแปดแจ้ง
โอ้มึงก็ไปหาอยู่ดอกวตี
หา หรือมันทำที่แกงแฝงกายง่ายมองอยู่ ไปดูหมอน้ำปูเบิ่งดูสาหาเถือพอ ขั้นกายนี่สิบ่เห็น นอตุบตับนอเปอ สีกปาก
ขว มาขวดล่ำกูพี่ช้ำนี่ละ จบไปกูไม่อยากจับนะ
อีหยังก็ไปดูมอดเบิ่งว่าตี
แม่ ให้เจ้าเนี่ยไปฮักไม่ใส่หม้อกับพ่อใหญ่คำตา
เออ
ผู้ที่ว่าแมนแมนคิวคิวหันแม่เมีย
เอาอันนี้ตับอีเปิดพากูไปตะกี้นั่นบ่
จ้า
เอาสู้จื้อทางได้อยู่บ่สู
โอ้ยจืดจังไหนเนาะ บ่จืดได้จังไหนบ่จืดได้จังไหนอีหามึงเบิ่งเมื่อวานเมื่อก่อนนี่มึงยังกับกูยังไปส่งปลาร้านกน้อยอยู่อันนั้นโฆษณาอีกแล้ว
โอ้ตี
เอาจังสี่เด้อค่ะสูจื้อได้เด้ออีตาอีเปอร์
จาก50 บาทจะได้บ้านไงด้วย
กูเรียนสามเทียนเนี่ยปลาร้านกน้อยมือนี่
ได้ล่ะ
บ่ยากดอกคนเบิ่งอยู่
อาจี
เอาสี่อีตับอีเปอร์
อาจังไหน
สูจื้อ
จื้อได้จื้อได้
มึงไปกับอีท้องศูนย์สองคนสามคนศูนย์
โอ้ย
เอามา
เสียใจกูบ่ไป
เอา
เอา
อีตุบตับอีเปอร์
คือบ่ไป แม่นหยัง
แม่เอา
เขตฟังห่วยฟังดอนตะปูทางนั้นกูบ่ย่างขวบไปจักเทือกูย่าน
อุ้ยย่านยัง
ย่านหยัง
ปูนั่นแล้วเขตฟังนั่นกูบ่ไปจักเทือ
อุ้ย
ไปเจ้าให้ไปทายานก็ปูอีก
เดี๋ยวเหอะมึง
เฮ้ยสุดสิมั่งนิ่งกันอยู่นี่มันสิได้เห็นบ่หลานนะห่วงพ่อตายแล้วเย็นนี่
เจ้านั่นละแม่ไปเจ้าเป็นแม่เจ้าเฒ่าแล้ว
ก็ซีเมนกูละไปกูนั่นตาเปอร์
คือซีแมนล่ะ
กูเนี่ยว่าโมกูคือเก่าแบบที่นี่
เอาจังสี่มันไปแต่งของไอ้เฮ้า
โอเคโอเค
อาจารย์สิไปแต่งของให้เด้อ
ไปหาแต่งของ
อย่า ลืมชุดว่ายน้ำคอยเด้อ
มึงเอาแนวยอมใจอยู่บ่
ไปบ้าน
ห้าคอยเห็นสาคอยอยากตูน
ไปหน้าแม่มที่เขาเล่าอีขี่ขามันบ่มีน้ำมีแต่ปลา
เอาแนวอัน
ที่
เอาแนวยอมใจมานำเด้อนะ
โอ้ มึงจะไปบายเกี้ยวกับมึงตี
ทางยังเป็นตะยาน
ไปอีหลีติแม่
เอาสูจื้อทางใดกูกับบ่ได้อันได้จะนี่
เขามีจีพีเอสละแม่สุบุรีว่าบ้านนอก
แม่นบ่
แม่น
สุภาพกูไปเด้อสุน้ำทางเด้อ
ที่พาไปดอก
แต่ว่า
ถ้ามันแต่งของมา
เจ้าย่านผีหลอกบ่
เอากระยานละเนาะอีนี่
ให้เฮ็ดจังไดบ่เนี่ยเอา
นั่นแล้วหาแนวยอมใจนั่นตัวเนาะ
หาแนวยอมใจ
เลยท้องสูตรเอาแน่ยอม
โอ้ มันไผมาดองยาไว้นี่เนาะ
กินแฟ่ซ่าจะแล้วยอมใจ อ๋อ
อีตาบ
เฮ้อ
เราดองยาผู้ใดอยู่นี่
โอ้ย
คอยละดองไว้
โอ้ยคักอีหลีบะตับเอ้ย
เป็นจังไดอาการ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอา
กินเขาแล้วกูอยากมีจัก10พี่อ้ายเลยปะ
อีหามึงอีหามึง
เป็น หยัง
ควันหมาเมาเราบัน
หมาบัดไอ้หม้อเรา
กระยอมันคักอีหลีมาอีตุบตับ
มาเขาจะไปให้แม่คอย
กินแล้วคือหดลงหดลงเนาะมันเอาบ่
เอากินกิน
เอาจับซื้อคอยกับเมา
ทัดแดกอีหานี่ไปทั่วชีพแล้ว
อีตุบตับ
จับซื้อกับเมาที่เนี่ย
มึงบอกท่านได้กิน
ไปคิดหลาย
โอ้ย
อีห่านี่
โอ้ยบ่ทันหอดกูแล้วกูเมาก่อนแล้ว มึงบ่ได้จับเนี่ยกูเมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยมันเมาไปเรื่อยเนาะ
แม่นสูโพด
แป๊บหนึ่งนะแม่เด้อย่านคนเล่นของใส่
มันสิคำเร็วๆ
มีการความเราโอ้ยสามเทียนนะแม่
อีปอ
ไม่ได้ค่าหน้ากากอีขี่ขา ใส่อาแม่พัดอย่างต่อ
เอาแม่ ให้เกียรติเจ้าบ่มอมเจ้าดอกแม่เอ้ย
จังหวานั่นตี้
อุ้ยหันหลังกินเนาะ
ตับ
ปาดสีมางาม
อีแม่แล้วก็บ่ธรรมดาเด้มึง
เออ
แล้วก็มักมวนอยู่บัดใดอ่ะ
นั่นแหละเราเป็นกะหรี่เก่า
โอ้ย
แต่ว่าเฮ้ยหมอ
เออ
เซียว แต่ว่าหัวโตคือเป็นสีขาวๆมีผมงอกๆแล้วเฮ้ย
โอ้ ยแม่นมันสีขาวสีงอกกับการเวลานั่นล่ะเฮ้ย
เอา
เอาสิได้บาดนี่
เอาจังไหนเพี้ยน
เขาอยากไปแบบมวนๆไหม
ไปบนมวน
เออมันจะมัน
เอาจังซี่ซะ
เอาจังไหน
ว่าข่อยซีซากเมาให้ข่อยเต้ยล้มซาคนหลายใจอีซาก
พาไปเลยไปเลย
อีซากละ
เอาเลยมึง
มึงมาทันได้แดก
เอาสิ
ไปไปไป
เอา
โอ๊ยอุ้ยอีหยังเขาทิ้งกู
เขาซาว่า ด้วยเอมพัสลาเป็นศิษย์เก่าเสียงอีสาน
เชเชเชอุ้ยมาแล้ว
เอาลองเบิ่งจากหน่อยดู โอ้ยคือหอดทายาง
เอา ว้าวอีหามึงเข่าก็คือ
ปาดมาคือเอมแท้
บอกเอาไม้เข่าไหมนะคะ
เอาเข่าไหมเข่าไหม
เอา ออกโอ้ เอ็นห่วงกลม
ปาดเอมยี่หลีเอมยี่หลี
ผู้ใดคะ
เอมยี่หลีเอม16
โอ้ยอีเปียด อือสายลม ลมไปแล้ว เช้าเอาไปลม หรือแล้วยังเอาแอเบิ่ง แม่คือบ่ดอกพันเองเอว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  สาวดูสีเล่ ที่ออดเราดอกคนไทย
ไม่ยังชื่อ
เองค่ะ
อ๋อตัวเอ็ม
คือก็มีแล้วฉัน เป็นว่าสายเอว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 เว้ย ไอ้ลมไฟ เอวเอาเอาเอา เอา ค่ะ
จ้า เอามันก็แตกว่าจินตลาจ้ะ
เดี๋ยวมากูละ สายลมสุลาออกภาษาพัดมาจริงๆ ว่าใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนรักคนไกลลมพัดแรงสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพื่อนเคยบอกว่าเอิ้นแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสา
สายยังน้
ไป
อสายลมปีนี้ แสงลมพัดมาเชียร์รู้ดีคนคอยไม่ว่า ช่วงคำอายเสียช่วยให้ไม่ก็ลา
จบว่า
ไปอยู่เมืองนั้นแล้วนะคือประมาณดังสัญญาใจ
โอ้อายใส่บ่วังจักเทือโอ้อายใส่บ่วังจักเทืออดเอาเรือก็ลดเอ็นสิตูคนว่าเงาก็ไอ้บองสิบอกมาของเรือสิก็ไก่มึงอยู่หน้ากับน้องสายลมบ้องลือเตือนเสียว่าพอแล้วนะพอแล้วแต่นะแต่ต้องอายพอเรือ
เมื่อวันเสือน้องตื่นคำคอดจริงนะ
โอ้ยรอ
ว่าไปพ่อนะอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันชูชูชีน้องฟังแล้วเสื่อนใจ
โอ้อายโอ้ชอได้กะบ่ติดเป็นมือถือปิดน้องแค่คิดบุญวายมีคนเขาบอกว่ามือถือหลุดคนหลายใจบ่ค่อยรับสายบ่ว่าไป โทร มา
ดูที่ท่าสัญญาให้เปลี่ยนดูที่ท่าสัญญาให้เปลี่ยนสายลมเวียนมันคงจะตอบว่าเป็นน้องเปลี่ยนทาง
สายลมสาเมื่อออกพรรษา เสียงลมพัดสาว่าอายมีแฟนมา บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ไอ้ลืมอายสาคงมา บ่ได้ สายลมพัดสาหลายใจ คนเว่าใส่น้องมีตาม
คือเดียว เอาย่าพร้อมกันลูก
สัญญาเขาของลม สัญญาเขาของลม เสียงลมดึงดึงต้นสายอยากให้ไอ้มายืนยันได้ไกล ชักมือได้บ่นอนจะรอก็ได้บ่นานจะอยู่หรือไปก็ริมจะไปไอ้ยังฝากให้ลงสาริสาวคนไรใจอยากไอ้บ้านสาวคนไรใจอยากไอ้บ้านเอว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 
ไปพี่น้องไปแม่ไป
ไปไปลูกหลาน
ออกเนาะ
อ้าวยังสิทำทาง